ตอนนี้ยังถกเถียงกันอยู่ ว่า อายุนรกหรืออายุสวรรค์อันไหนมันยืนยาวกว่ากัน อ่า นรกเนี่ยหล่นลงแล้ว นานไหมอุปมาผู้เจ้าตรัสว่าไง นะ เปรียบเหมือนอะไร มีภิกขุถามผู้เจ้าว่านรกเนี่ยลงไปแล้วเนี่ยมันนานกี่ปีผู้เจ้าบอกนับปีไม่ไหวบอกพออุปมาได้ไหมผู้เจ้าบอกพอได้ เกวียนที่บรรทุกงาของชาวโกศลมีอัตรายี่สิบขาลี บรรทุกเมล็ดงาเต็มเมล็ดงาใหญ่ไหมไม่ใหญ่เม็ดนิดเดียว นะ คิดว่าหนึ่งเล่มเกวียนของชาวนาเราละกันประมาณนี้ <coughs> ทุกหนึ่งร้อยปีบุรุษหยิบเอาเมล็ดงาออกหนึ่งเมล็ด ทำอย่างนี้ไปทุกหนึ่งร้อยปี จนกระทั่งเมล็ดงาหมดทั้งเล่มเกวียนนี่คือส่วนอัพพุทธนรก นรกที่ตื้นที่สุดแล้วลงไปอีกสิบชั้น แต่ละชั้นเนี่ยที่ลึกลงไปเนี่ยอายุยืนไปอีกยี่สิบเท่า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 ไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงปทุมนรก เอาแค่อัพพุทธนรกก็แย่แล้ว นะ โยมลงไปเนี่ยรอไปเถอะบุรุษหยิบเอาเมล็ดงาไปหนึ่งเมล็ดเนี่ยรอไปอีกกว่าจะหมดเล่มเกวียนน่ะ นะ นี่คืออายุของนรก